สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเก็บมังคุดอีก ช่วงนี้เราก็จะเก็บแบบวันเว้นวันค่ะ เพราะว่า มังคุดยังแบบว่ายัง แก่ไม่เต็มที่ เราก็เลยไม่ได้เก็บทุกวัน แต่วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการเก็บมังคุดนะคะ นี่เขาเรียกว่าตะกร้อค่ะ อันนี้จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูว่า เวลาเขาสอยเขาจะสอยแบบไหนอ่าสมมุติว่า ลูกนี้แก่ใช่ไหมคะ ที่เขาต้องทำตะกร้อแบบนี้ เพราะอะไร สมมุติลูกนี้แก่ใช่ไหมคะ เราก็จะสอด ไม้เข้าไปตะกร้อเข้าไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว นี่เลยค่ะ ก็จะสอยฟึบแบบนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ของจริงกันดีกว่านะคะ ว่าเขาทำยังไง เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะว่า เราจะเจอมังคุดสุกหรือเปล่า ดูก่อนนะคะ อันนี้เหมือนจะใช่นะคะ ดูลูกนี้เหมือนจะใช่ เดี๋ยวขอดูชัดๆอีกทีค่ะ เวลาเก็บมังคุดนะคะ นอกจากว่าจะต้องใช้สายตาเป็นอย่างมากแล้ว ทุกส่วนในร่างกายเราก็จะได้ บริหารด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านสมองนะคะ ต้องประมวลละ เอ๊ะ อันนี้จะใช่เลือดฝาดหรือจะใช่กากของมังคุดนะ แล้วก็ต้องมีการตัดสินใจด้วยค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเก็บพลาดมาเราก็จะ เสียดายเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันค่ะ จะใช่ไหมเนาะเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ เราต้องค่อยๆเพ่งเลยค่ะ ว่า ลูกนี้จะใช่หรือเปล่า แต่ถ้าแบบว่าเราไม่แน่ใจใช่ไหมคะ เรายังไม่แน่ใจเราก็จะยังไม่เก็บค่ะ เอาไว้ให้เขาแต้มเยอะกว่านี้ก่อน นี่เราเจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอยให้ดูนะคะ ถ้าเดี๋ยวก่อน อันนี้เราจะสาธิตการสอยก่อน แต่ถ้าปกติแล้วมือเราเอื้อมถึงใช่ไหมคะ เราก็จะเด็ดได้เลย เราก็จะเด็ดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกนี้ อันนี้ผิวจะสวยมากเลยค่ะ ลูกใหญ่ผิวสวย อันนี้เลือดฝาดเยอะมากค่ะ เห็นปีนี้ พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าถ้าแบบว่าเป็นแต้มขีดสองขีดเขาไม่รับซื้อ ต้องแบบว่าให้มีแต้มเยอะๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ลูกนี้ ลูกนี้ได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตก็ได้นะคะ เราก็จะใส่ ตะกร้อเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะ บิดนิดนึง จะไม่ทำแรงนะคะ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเรา ทำให้ขั้วหักใช่ไหมคะ ราคาก็จะตกเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ราคาก็จะไม่ดีเท่าไหร่ นี่เลยค่ะ อันนี้ลูกสวยมาก ถ้าสมมติเราคัดนะคะ เราก็จะได้เป็นเบอร์ใหญ่อยู่นะคะ เนี่ย ลูกสวย มันค่ะ แต่ที่สวนของเรายังมีน้อย เราก็เลยใช้วิธีแบบว่า ขายแบบรวมค่ะ นั่นอีกลูกนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตะกร้อสอย นี่เลยค่ะ นี่สอยลงมาแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เลือดฝา เดี๋ยวเราไปดูอีกสักลูกนะคะ ลองหาดูก่อนเนาะ ต้นนี้เหมือนจะมีหลายลูกมากเลย อ๋อ นู่นไงคะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ เราจะสอยให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะ ใช้ไม้อันนี้ก็จะทำให้สะดวกค่ะ เราจะได้ไม่ต้องปีนขึ้นไปเก็บให้เสี่ยงอันตรายนะคะ นี่ จะทำแบบนี้นะคะ ได้มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกสวยมาก นี่เลยค่ะ ลูกสวย ใหญ่มากเลย ค่ะ ถ้ายังไงเราขอตัว ไปเก็บมังคุดก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ